พี่สาไปดูลูกค้าโต๊ะอื่น
ไปไปเว้ย
หิวหิว
โอ้ยหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
อ้าวพี่สวัสดีค่ะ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 สวัสดี
เอาสวัสดีอุ้ยแม่ค้าคนสวย
น้องสวยน้องสวย
ค่ะ ไอ้พี่ดีสวยเสียใจด้วยนะคะพี่เรื่องพี่สีพอดี หนูกลับต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้มาเลยอะพี่
ไม่เป็นไรหรอก เกิดแก่เจ็บตายพี่ก็รู้ว่ามันของธรรมดาแหละ ส่วนพี่กับสี อาจจะทำบุญกันมาน้อย
แกคงไปสบายแล้วแหละ
รู้ได้ไง
ก็ถ้าลำบากเขาก็กลับมาแล้วดิพี่ เออหยอกเล่นนะหยอกเล่น
พี่เทพ อยากไปสบายไหม
อยู่ลำบากแบบนี้ดีกว่า
เออเอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวไถ่โทษละกันที่สวยไม่ได้ไปเลยเดี๋ยวสวยเลี้ยงพี่เลยมื้อนี้
เย้
เฮ้ยวันนี้กินฟรี
เอาเลยกินเอาก็เลี้ยงกินข้าวไง
เย้อะไร
ก็ดีใจไงเรากินข้าวฟรี
สวยเลี้ยงพี่ดีคนเดียวหรือว่าพี่จะรอให้ใครสักคนตายก่อนไหมเมียพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ้าว พี่เทพมาเป็นเมียผมไหม
ไม่ไปทำไมอะครับตายเลยดิ จะหลอกให้กูตายเนี่ยไอ้หลุย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่เนี่ยนอกจากในเมนูแล้วอะไรอร่อยอ่ะ
หนูอร่อยสุดค่ะ
เฮ้ย อันนี้ใส่จานกินเลยไหม
ไปหยอกน้องมัน
มาเอาจริงเอาจริงเอา
เอา
เอาอะไรดีพี่เอา
จริงพี่ไม่ได้หยอก
กินอะไรหมูเด้งผัดกะเพราไหม
อะไรดีมา
คนบ้าอะไรกินฮิปโปบ้าไปเลยพี่
ไม่ใช่เป็นหมูเด้งอ่ะหมูสับ
อ๋อหมูเด้ง
อ๋อ ทำแบบนั้นอ่ะ
อ๋อกะเพราหมูเด้งอะไรเงี้ย
พี่
ยำกระเพาะปลามีไหมเอากระเพาะปลาที่มาจากปลาที่เป็นโรคกระเพาะตาย
เอาตังค์ฉันไปแล้วไปกินร้านอื่น
เฮ้ยไปกินร้านนี้แหละ
สวยมีอะไรกินก็เอามาเถอะ
อ่ะโอเคได้เลยค่ะ
ผัดกะเพราง่ายๆเนาะ
ได้เดี๋ยวจัดการให้เลย
เฮ้ยทีเมื่อคืนเป็นไงสุดๆเลยนะ
ทีเด็ดไหม
เรา ฉันรู้สึกว่า ความรู้สึกฉันมันไม่ได้อะฉันก็เลยเอาตังค์ให้เขาไปแล้วก็ กลับบ้าน
อ้าว
เอ้า
เวแล้วมึงได้ทำเสียของทุกที่เลยโอ้โหน้องก็หน้าตาดีนี่หว่า
เฮ้ย น่ารักด้วย
ก็ตั้งแต่เมียตายฉันก็ไม่เคยมีความคิดแบบนี้นี่
เดี๋ยวนี้เองไม่มีอารมณ์กับผู้หญิงเลยเหรอวะ
มันความรู้สึกมันไม่ได้อ่ะพี่
เห็นหน้าพี่มีอารมณ์ไหม
มีอารมณ์
อารมณ์หื่น
อยากจะต่อยเบ้าตาพี่เนี่ย
เอ้า
จะมาเค้นเอาอะไรผมนักหนาเนี่ย
อารมณ์เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงเนี่ยมันมีความรู้สึกไหมเวลาเห็นคนนู้นคนนี้สวยแล้วมีอยาก
ขาวสวยหมวยเซ็กซี่ขนาดไหนให้มาแก้ผ้าต่อหน้าผมเนี่ย
อ๋อไม่เอา
ใช่ผมชอบคนดำ
อ๋อชอบของดำ
ของดำ
เฮ้ย
ฮะเอ็งสงสัยอะไรวะไอ้หลุย
พี่จะตายด้านแล้วไอ้นี่